เมื่อกับผมบอกกับตำบลนาหมอศรีเรามีแปดหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้เป็นหมู่ที่หนึ่ง มีสถานที่ราชการอยู่รวมนะครับตรงนี้ เชิญคุณระวังครับมาครั้งใน คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกที่นะครับเอาบัตรมาให้ผมบัตรบัตรบัตรประชาชน วันนี้ก็รับสมัครไว้แล้วนะครับ ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกที่นะครับไม่ได้เป็นสมาชิกที่เอามาเอาบัตรมาตรงนี้ไอ้รุดมาเล่นนี้ก่อนมา เล่เลย ไม่ได้เป็นที่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้ ครับการในส่วนหนึ่งคือเราจะรับสมัครกันทุกเดือนนะครับ เดือนละครั้งเพราะว่าบางคนก็ ติดภารกิจอยู่ข้างนอก อาบัตรบัตรมาครับบัตรมา อ่าคุณนี้กับอ๋อมีแล้วกับคุณนี้กับ สวัสดีครับพี่ กับทุกคนนำท่าเดี๋ยวนอนนำท่าเดี๋ยว เราวันนี้ก็เราจ่าอย่างนี้กับเราเขากามาศึกษาดูงาน เดี๋ยวครับ ในท้องถิ่นของเราเลยครับคือท้องถิ่นเราจะพัฒนารวมกัน แก้ปัญหารวมกันท้องถิ่นก็คล้ายคลึงกันนะครับการเป็นอยู่ ของพี่น้องท้องถิ่นของเรากับท้องถิ่นก็ต้องช่วยเหลือพี่น้อง ตั้งแต่เด็กๆเกิดจนวันนั้นแหละครับในส่วนหนึ่ง ภารกิจของท้องถิ่นก็ทางเห็นได้ชัดแล้วว่า เราจะดูแลทางสาธารณูปโภคเรื่องตั้ง กระบวนการต่างๆเรื่องต่างๆนะครับ ว่าเราจะดูแล เกี่ยวกับเรื่องเล่านี้นะครับ ครับตอนนี้ขั้นตอนการ โพกากับมาเลยนะครับมีโพกากับเห็นมาแล้วถึงมาแล้วนะครับในส่วนหนึ่ง อ่า ปลัดปลัดสื่อตัดตอนไปแล้วครับตรงไหนที่ท่านเห็นว่าสามารถเอาไปใช้ได้ก็เอาไปเลยนะครับ ปลัดมาจากปลัดจากที่ผ้านะครับปลัดมาจากที่ผ้า วังใหญ่ที่ผ้านะครับตรงนั้นก็ถือว่าในส่วนหนึ่ง ร่างถึงนี้ก็ดีครับแต่เราไปกลัวอะไรกับเราได้ของวัดมาดอกเอาไปเลย มาผมยกเล่นนะผมยกเล่นตามผมนะ มารอบผมเอากล้องวัดมาดอก ครับผมยกเล่นนะครับผมยกเล่นผมกันบางบางที่ครับส่งทิ้งให้กับเราอย่า ไปเรียกมันมากเร่งนะครับในส่วนนึงครับคือเรากับวันนี้ นั่นก็เป็นรถอบตนะครับ คือใครจะแจ้งเรามาครับเราให้รถอบตเราไปรับนะครับ อบตเราจะบริการนะครับเพื่อให้รถขยะลงได้ในตำบลของเรานะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องที่ไปรวมเดินทางกับพวกเรา อย่าลืมไปเรือเลี้ยงนะครับเรือเลี้ยง เราทำเพื่อในหลวงของเราครับทำเพื่อ วัน สำคัญของระบบเรานี่ครับวันนี้ใช้เรือที่ม่วง ทำซึ่งทำไปแล้วครับแต่ในช่วงเช้ารวมเพลงชาติพรุ่งนี้ครับเราประชุมปรึกษาหรือ ในการที่ว่าเราจะไปศึกษาดูงานพาพี่น้องไปไม่รู้กี่คนลาว รอบนี้ก็ถือว่า เป็นรอบที่สามสิบได้ยังไงไม่รู้ เอเลยนะว่า ในช่วงนี้ครับแต่ว่าเราการในช่วงนึงกับการทำงานรวมกันนี่ครับ มันต้องทำทุกบริบทครับคือบางครั้งบางคราว เราทำถนนหนทางได้นะครับ สร้างสิ่งแวดล้อมไว้ต่างๆได้นะครับแต่ว่า ในด้านจิตใจนะครับเราต้องทำนะครับด้านจิตใจ ด้านจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในส่วนนึงไม่ทราบว่า เอาเลย มาเลขที่บอกกับเลขที่บอก อ่าที่ ที่บอกไอ้ยุทธที่บอกจับด้วยยุทธ
ลงมาเล่นเห็น คนเด็กขึ้นเดเนาะก็ว่าจ่าขึ้นมาเตีย
ครับก็ คือพยายามบอกรหัสกันแล้วกับถ้าบอกรหัสกันเราก็ได้ทำความพยายาม อ่า แม่นเลยอย่ามาที่บอก ไม่เขียนที่บอก
ทำทีตู้เขียนไปก่อน